สาบายดีสาบายดีพี่น้องปองป้าลุงป้าอาวอา่าและสวัสดีพี่พี่ทั้งในและต่างประเทศพี่น้องชาว yu o tube ทั้งหลายวันนี้ก็เดินทางมาที่บึงทาดุหลวงเนาะทุกคนเผื่อจะมารอบึ่งการแสดง ย่ผนผาดโพนของทหารอากาศลาวแลทะทหารอากาศจีนเนาะทุกคนเนาะกะมารอถาบึงผืนแสดงเนาะแต่ว่ากะอย่างมาซาน้อยหนึ่งเนาะการแสดงในหอบแรกกะจบไปแล้วเนาะอันนี้คือหอบที่สองเนาะกะอว่าจะเก็บภาพได้สำไรกะสำนันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือเบึ้งทาดวงเนาะเศรษฐกิจของจีนเนาะเป็นบ่อนทีจีนเศร้าเนาะจีนเศร้าเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นที่พักเนาะกับเซ็จไปแล้วก็แล้วเซ็จไปแล้วมุงสี่หาตึกเนาะทางเขาเนาะแต่กันยังหลายตึกที่ยังบ่ทัทได้แล้วเนาะสัญญาเศร้ากับบริไเดละปีเนาะอันนี้ก็จือว่าได้เนาะ แปว่าจากที่นับนับมานี่กระเข้าเป็นหาหกปีและการก่อสร้างของพวกผืนกันยำพันได้แล้วเนาะกินเวลาไปหลายปีแล้วแต่ว่าการก่อสร้างของผืนกันยงมาแล้วมีแต่ถนนหนทางเนาะแล้วนะส่วนอื่นมาแล้วเพราะว่ามันมีโควิด่วโควิดเขาก็หยุดเนาะเขาก็หยุดการก่อสร้างหยุดยั่งแล้วก็ยังมีคอนโดที่เป็นอ่านักธุรกิจลาวเนาะแล้วก็นักธุรกิจไทยเนาะที่แบบมาเห็ดอยู่ในนี่เนาะ แล้วก็จะเปิดขายไปเทอละเถอละตึกเถอละตึกเนาะคอมเมนแต่ว่ามีแต่คนจีนเนาะอยู่ในนี่เนาะนี่ก็เป็นทางเขาไปนะทุกคนก็บรหารรถเขาเนาะเห็นแต่คนย่างกะยางมาใกล้เติมเนาะมาทุดทายมาเห็นรถกอกกอกอ่าแล้วมาถามเขาว่าเขาว่ามาหับไสในงานนี่โอ้ยว่ะ บู้คันฮู้กับเอิอนส้บริการจระเล้ว่าอย่างเขามาตั้งไกลเนาะขันเขาขี่รถกาะๆขี่ฟรีเนาะแต่แต่ทางใหญ่เขามาหาตัวบึงถัดหลวงเนาะกะขอเสื้อมูเพื่อนหับส้มบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะผู้คนก็นมาบึงถาบึงลายเนาะแล้วกันยังมีการเดินอ่ะเพื่อสุขภาพของไอ้น้องทหารเนาะแต่ว่ามือที่โซแท้ๆแล้วมัน เมื่อวันเสาร์ก่อนนะเนาะทุกคนเนาะวันเสาร์ก่อนหนะ้านั่นเป็นพอนด้โซ่อลีกะมีคลิปสัน่นเอามาลงให้เบิงนะ่งเนาะพอนโซ่อยู่รักขาสนะิบสองเนาะพอนโซ่อยู่พุ่นเนาะและกับ่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศเพราะว่าคืนหายแต่ อาทหารกับตำรวจเขาไปเบิงเนาะและ้วก็ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ที่อยู่ในประเทศลาวเขาไปเบิงเน,ะนเาะในมื่อวันที่าเริ่มบริษัทแสดงเนาก็ต้องขอโทษขออภัยทีว่าแจ้งข่าวผิดไปเนาะเพิ่นได้จัดก่อนมือ้อ<ร>ไปแล้วเนาะก็กรอบมันคืเขามาได้ทางนี้เนาะอันนี้ก็กคือบรรยากาศเล็กหน่อยที่เพิ่นมาสแสดง ให้ราชาชนไดเบิ่งกนะทุกคนนะเอากระเสิร์่วนมูคูพี่พี่น้องน้องทั้งหลายหับสุมภาพบรรยากาศไปพร้อมกันเลยเนาะกระสีบวบบรรยายหลายเนาะแล้วก็คอห้ทานที่เขามากดหับซุมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะลงในข้างหน้าขอบใจหลายๆที่เกามาหับซุมนะเนาะอย่าลืมกดให้กำลังใจกันเลยจ้ากะเสิร์นหับสุมคลิปกันได้เลยเด้อจ้า はあ。 how การแสดงเนาะหลุดกระติดติดเอื้นอแอปมาหับกับเอิ้นบ่ได้นะเพราะว่าเขาห่้งว่าหลุดต้องติดแน่นอนเขากับวบกเขามาหับคนเนาะต้องอยางออกจากพึ้งธาตุหลวงไปหาทางใหญ่ประมาณอยู่หาลานะักเนาะทุกคนแต่กล้สิ่งได้ไปเอิ้หลดุดในแอปมาหานะับเนาะ คลิปของเฮาก่าเดินทางมาฮอดนี่แล้วค่ะจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เ้ยทุกคนขอใไในหลายๆพี่ๆน้องๆชาว y o u t u b e งหลายที่เข้ามาให้กำลังใจกันเรื่อยมาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้พบแต่ความโชคดีมีความสุขตลอดปีเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้า ได้อยู่นะแม่มันอนอานได้อยู่ม,มันไปได้อยู่เด็กเล่ไปอบอกบอกมันไกลเขาสิโค้งนี่เอาแม่มันก็ได้เอินคนือเก้าเด็ดนะบมมีนี่